ผู้บริหารอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยของทาง WeTV ที่ทำเป็นซีรีส์วายด้วย
เออ
อ๋อของแบรนด์ติ้งของแบรนด์ติ้งขอโทษทีค่ะ
<laughs>
ใช่ครับเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของแบรนด์ติงก็เราพัฒนาบทมาเนาะมีน้องมูย่าเป็นคนเขียนบทขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเป็นโครงเรื่องน่าสนใจเลยนำไปเสนอทาง
แบรนด์ติ้ง อ่า อ่า
WeTV เนาะแล้วทาง WeTV ก็เห็นครับเห็นว่าเออมันมีมีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อได้ก็เลยพัฒนาเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกนะครับที่ก็ไม่ใช่ซีรีส์วายปกติเพราะเป็นซีรีส์วายที่มีเอ่อเนื้อเรื่องที่เอ่ออาจจะแฟนตาซีไปจากปกติซะหน่อยครับ
อ่า อ่า อะไรที่รู้สึกว่าเออแบรนด์ติ้งอยากลุกขึ้นมาทำแล้วมันต้านกระแสไม่ไหวหรือรู้สึกว่ามันยังไงคะ
คือที่แบรนด์ติ้งเราให้ความสำคัญกับ storyline ประมาณหนึ่งให้ความสำคัญกับโครงเรื่องให้ความสำคัญกับเรื่องที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเภทไหนเราก็อยากเล่าทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายซีรีส์ยูริอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเล่าได้ทั้งหมดถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องมันน่าสนใจมากพออย่างเรื่องนี้คืออย่างที่เอ่อถ้าได้ชมกันก็จะพบว่าเออเรื่องมันไม่ได้เป็นซีรีส์วายปกติพื้นฐานทั่วไปแต่ว่ามันก็จะมีความเป็น element ของแฟนตาซีของเอ่อความรักของสัตว์อะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะที่อยากให้ไปติดตามกัน
อ่า
อืมระหว่างระหว่าง
นะคะ
ซี จี กับสัตว์อันไหนเยอะกว่ากันครับ อันไหนยากกว่ากัน
ผมว่าน่าจะต้องถามทางผู้กำกับอันไหนยากฮะ
เอ่อเรื่องเรื่องนี้เราไม่ได้ถ่ายสัตว์จริงนะคะ เพราะว่าด้วยด้วยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเราพูดถึงเอ่อ animal abuse ดังนั้นเราเลยใช้เป็น ซี จี แทนค่ะ
อืมมันมันมันเยอะไหมครับกับสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์มันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับในซีรีส์
ประมาณประมาณสิบแล้วกันค่ะหมายถึงว่า ภาพที่เป็น ซี จี ค่ะ
อืมอย่างนี้เราต้องมีการบีบนักแสดงยังไงบ้างว่าจะต้องแสดงยังไงเพราะว่าคุณเล่นกับ กีนอะไรอย่างเงี้ย
จินตนาการอะไร
ก็ต้องให้น้องลองจินตนาการภาพว่าถ้าสัตว์อันนั้นนะคะสัตว์เจ้าตัวนั้นเนี่ยเป็นคนเราจะสื่อสารกับสัตว์ตัวนั้นยังไงค่ะ
อืมอาอย่างทวีว่ายังไงบ้างครับกับโปรเจกต์นี้
คือจริงๆ โปรเจกต์เนี้ยค่ะไม่ได้เป็นโปรเจกต์แรกที่เราทำกับ BrandThink เนาะเราเคยทำมาแล้วตอนประมาณปี
อืม
สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบอะค่ะตอนนั้นเราทำ After Dark แล้วก็ เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานกับ BrandThink แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในคุณภาพในทีมงานนะคะแล้วก็ วิธีที่ทาง BrandThink เล่าเรื่องหรือว่าในเรื่องของคอนเซปต์เองก็ต้องเรียกว่าเชื่อมือแล้วก็มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ทาง BrandThink ก็อยากจะลองทำในเรื่องของฝั่งของซีรีส์วายหรือว่า บี แอล นะคะอย่างที่เมื่อกี้พี่แชมป์บอกไปว่าครั้งแรกที่เอามานำเสนออ่ะ วันนั้นที่เรานั่งฟังกันก็รู้สึกเหมือน ว้าวในไอเดียเพราะว่าในปัจจุบันเองอะค่ะอย่างซีรีส์วายก็จะเป็นแนว นักเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยเยอะแต่ว่า element ที่เป็นแฟนตาซีจริงๆเนี่ย เรียกว่ายังไม่มีเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออซีรีส์ตัวเอ่อ Caged Again ในครั้งนี้ค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของซีรีส์วายของประเทศไทยที่จะเป็นโรแมนติกแฟนตาซีนะคะ ที่มีรสชาติที่แตกต่าง แล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของเส้นความรักที่ชัดเจน
ในส่วนของ WeTV เวลาเลือกทำ บี แอล อย่างเงี้ยเรามีคอนเซ็ปต์ยังไงที่จะมอบให้ผู้จัดไปทำอะครับสำหรับเรา
เอ่อจริงๆเรามีหลายแกนมากเลยนะคะ หมายถึงว่าแกนที่เป็น คลาสสิก บี แอล ที่ผู้ชมชื่นชอบอยู่แล้ว แล้วก็ในขณะเดียวกันเราเองก็พยายามมองหารสชาติใหม่ๆ อย่างก่อนหน้านี้ก็มีทำเหมือนพวกสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Monster
ใช่ ด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจากนิยาย แต่ว่าเรื่องนี้เป็น original script นะคะที่เราทำกับ BrandThink แล้วก็ ด้วยด้วย คอนเซปต์ไอเดียของทางมูย่าที่ที่ที่ develop ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เราก็รู้สึกว่า อยากจะลองแหวกแนวจากการที่เลือก ไอ พี มาทำเป็น original script ค่ะ
อ่ะนักแสดงพระนายคู่แรกคือคู่ไหนครับ
ทางนี้ค่ะ
ใคร
น้องเบนน้องจ่ายค่ะ
คู่แรกกับคู่สองมันอยู่ตรงกลางลูก
เชิญค่ะ
ขยับมาคู่สองด้วย
อ่ะยืนด้วยกันเลยลูกอ่ะ
ได้ครับ
แนะนำตัวก่อนครับผมมองกลางครับ
แนะนำเลยลูกอ่ะ
สวัสดีครับชื่อใจสาวทรนะครับแล้วผมเป็นจูเนียร์ครับ
สวัสดีครับผมเบนเบนจามินนะครับรับบทเป็นซันครับ
สวัสดีครับเจ้านายจิรพันธ์นะครับรับบทเป็นจอร์จครับผม
สวัสดีครับโนเกียชินวัตรนะครับรับบทเป็นเจ๋งครับ
อ่าให้เลือกคนไหนจะเป็นตัวแทนเล่าเรื่องย่อสั้นๆว่าเป็นยังไง
ก็มันเป็นเรื่องราวของเพนกวินตัวหนึ่งแล้วกันครับที่ได้กลายมาเป็นคนน่ะ
อ่า ใช่
แล้วก็ได้มาพบกับตัวของซันนะครับ
อืม
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยได้เข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ได้เกิดการผจญภัยมากมายนะครับ
อืม
ทำให้ ผมอยากให้ทุกคนติดตามในเรื่องเกี่ยวกับว่าการที่สัตว์การการเป็นคนเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไงเพราะว่ามันมันไม่รู้มันเหมือนเด็กทารกเลยครับใช่ที่มันต้องแบบคอยเรียนรู้ทุกอย่างใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม ใช่ อืมใช่
อย่างเราจากเพนกวินแล้วมาเป็นคนมันจะต้องมีอะไรที่เหมือนเพนกวินตอนที่เป็นคน
ใช่ครับใช่เรื่องเนี่ยเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเพนกวินมาเป็นคนผมก็ต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับท่าเดินเพนกวินอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีคำถามอยู่มากว่าผมว่ายน้ำท่าไหน ทุกคนฟังนะครับ เป็น secret มากๆท่าที่ผมว่ายนี่ต้องไปติดตามเพราะว่าแบบท่าที่ผมว่ายนี่คือ ไวรัลแน่นอน
จริงๆเราต้องเดินเป็นเพนกวิน
เราเราดีไซน์มาแล้วเป็นท่าที่ผมว่ายมีผมได้แค่คนเดียวว่ายได้แค่คนเดียว
อ่า
ใช่ครับใช่แล้วก็เรื่องราวก็สนุกมีแฟนตาซีโรแมนติกทุกอย่างเลยครับใช่
ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างเราต้องเป็นนี่ปัดเสือป่ะหรือว่าเป็น
อืม
ก็ต้องรอดูอีกทีว่าเหมือนตัวอะไรนะ
เอ้า
ถึง
เป็นแมวเหรอก็ต้องเป็น
ถึงในป้ายมันจะเป็นเสือดาวแต่ว่าผมอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะยังไม่ได้เฉลยออกมา
เออ
อ่าอย่างพอมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันมากแค่ไหนเขาก็เป็น
เออ
partner กัน
ก็ ต้องคุยกันเยอะมากๆครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเรื่องราวที่มันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็
ใช่ครับอืม อืม
เราต้องคอยมาเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์เนาะ
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ต้องคุยกันให้เข้าใจในมุมเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อืม จ่ายมองว่านอกจากเกี่ยวกับพฤติกรรมที่แบบในสัตว์ในตัวละครเราได้เราก็ต้องพูดคุยกันส่วนตัวด้วยเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของส่วนตัวของใจแล้วก็ส่วนตัวของเบนเองด้วยครับเพื่อที่จะทำให้การทำงานทั้งสองฝ่ายครับมันลิงก์เข้าหากันครับผม
อย่างนี้เราจะได้เห็น
ใช่
เอ็น ซี ของเพนกวินหรือ เอ็น ซี ของ มนุษย์หรือยังไง
ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ
ก็ ส่วนตัวเนี่ยผมมามั่นใจมากเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานในเบื้องหลังครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ซี จี อะไรต่างๆเพราะว่าผมมาเห็นแล้วแต่ขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าดีมากๆครับใช่ไม่ลอยไม่ลอยทุกคนไม่ต้อง <laughs> สนุกมากๆครับใช่ก็น่ารักหนุบหนิบมากครับใช่
อ่ะคู่คู่สองอ่ะเราเล่นเป็นอะไรมาแนะนำตัวครับ
ครับผมส่วนผมสองคนนะครับเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของ
อืม
น้องจูเนียร์แล้วก็น้องซันนะครับเป็นเพื่อนกลุ่มแรกและเป็นกลุ่มเดียว
อืม
เขาเรียกผมคนแรกแล้วก็คนเดียวด้วย
เออ
มีมีกันแค่นี้สี่คนใช่ครับ
อ่ะ character เรา
character ผมครับก็เป็น หนุ่มเป็นกวนเป็นเป็นหนุ่มชีวิตติด
อืม
content นะครับแบบว่าเอไอก็เป็น content หมดแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจครับผม
ผมเป็นเด็กเด็กเนิร์ดครับเด็กตั้งใจเรียนครับที่รักครอบครัวมากครับแล้วก็รักเพื่อนทุกคนมากเลยครับ
อืม เป็น character มาก
แล้วของคู่เรามีเคมงเคมีอะไรยังไงไหมคะ
ด้วยความที่พวกผมสองคนเคยทำงานด้วยกันมาแล้วครับก็เลยแบบว่าแค่มองตาก็รู้ใจครับพี่ แบบรู้เรื่องไปแล้วครับ
เออ
จะหวานไม่หวานแล้วก็ต้องไปดูในเรื่องแล้วครับ
เออถูก
ที่พออาร์บ้าง
ที่พระอามาตรงกลางอ่ะเรา
ได้ครับ
อันนี้คู่จริงเอ๊ะอันนี้ยังไง
จริงเราเป็นคนในพื้นที่ไหม
อ่า ยังไง พอเราเป็นยังไงคะรับบทใครยังไง character
ครับผม รับบทเป็นนัทกับต้นครับ รับบทเป็นคู่ในเรื่องคู่จริงแล้วก็เป็นคู่ในเรื่องด้วยอืม
เออ
คือจะบอกว่านัดต้นใน Caged Again เรื่องเนี้ยครับถามว่าพลิก character ของพอชอาร์มไปไหมก็พลิกนะเพราะว่ามันมีสีสันอะไรบางอย่างที่คนยังไม่เคยเห็นพอชอาร์มใน way นี้
ใช่มันเป็นมีความ comedy มีความ จะว่าเป็น character ที่แทบจะต่างจากเรา เกือบจะสิ้นเชิงเลยแหละเออมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเขาเป็นนัทกับต้นเขาเป็นคู่กันจริงๆใช่ก็จะเหมือนเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ดูว่าแบบเออคู่กันจริงๆเขาอยู่กันได้แบบนี้นะเขาทะเลาะกันยังไงเขารักกันยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็คือเอาชีวิตจริงมาเล่น
ใช่ไหม
มันมันพอเราอ่านแล้วมันคิดว่ามันเป็นเหมือนเราในชีวิตจริงไหมอะ
ใช่ครับ
เหมือนเออคือเขาก็
ก็คือว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถ
เออมันจะมี บางอย่างที่เราคงไม่พูดแบบนี้ในชีวิตจริงแต่อยากพูดว่ะ
ก็อยากพูดก็เลยพูดผ่านไป
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ต้องลองไปดู เราพูดผ่านตัวละคร
มีมีบาง dialogue ที่อาร์มแบบนี่พี่พอดพูดจริงๆปะเนี่ย
คือระบายเหรอ
ระบายออกมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมีอ๋อมีแบบสะอึกแบบ
เออเอ๊ะจริงหรือเล่นอยู่หรือยังไงอยู่เนี่ยมีมีต้องมาติดตามฮะ
จริงๆพอมาเล่นด้วยกันหลายๆเรื่องมันต้องเปลี่ยน character ไปมันหนักใจสำหรับคู่เรามันเพราะว่าหลายคนจะคาดหวังคู่จริงมาเล่นเป็นคู่จริงในเรื่องเลย
ครับก็หนักใจนะอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าทุกคนเคยเห็นพวกเรามาแล้วอยากให้ลองดูว่าเราจะเปลี่ยน character ไปเป็นนัดต้น ได้แบบได้แบบหน้ามือหลังมือแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่ะน้อง
เออน้อง
อ่ะน้อง
เชิญครับ
ปันปันมาเลยค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ปันปันยีค่ะราสิกาแสงแสงค่ะ เป็นผีมีนา เป็น
เป็นโลกันเป็นโลกัน
ใช่ เป็นคนที่จูเนียร์มีอะไรก็จะมาคุยกับผีมีนา
เป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ character นี้ยากง่ายยังไงสำหรับปันปัน
ก็จะเป็นอ่าคนที่อยู่มานานใช่ไหมคะแล้วก็มีความแบบว่า เหงาเหงาโซนๆเพราะว่าไม่ค่อยมีใครมาคุยกับเขาค่ะไม่ค่อยมีใครมาคุยกับผีมีนา แล้วก็คุยกับจูเนียร์คนเดียว
จะมีกิมมิคบางอย่างในตัวละครใช่ไหม
ใช่ ก็น่ากลัวมากเลยค่ะแบบว่า แบบน่ากลัวแบบพี่แจ็คแบบว่าอุ้ยน่ากลัว
เลยเหรอ
ใช่
ครับ
ค่ะ ประมาณนี้อยากให้
เดี๋ยวให้ใครเป็นตัวแทนฝากให้เลยค่ะจะได้ชมอะไรยังไงดีอ่ะผู้บริหารก็ได้ค่ะ
เอา
เอาเอานักแสดง
ดีกว่านักแสดงดีกว่า
จะได้ชมอะไรกัน
ครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Caged Again ด้วยนะครับบอกกรงๆว่ารักเธอครับเป็นโปรเจกต์ของ WeTV Original นะครับเริ่มฉายตอนแรกวันที่ สิบห้าพฤศจิกายนนี้ครับ
ทุกวันศุกร์สองทุ่มนะครับ
ฝาก วี ไอ พี ด้วย
ก็ฝากไอ้นี่อ่ะ วี ไอ พี ด้วย วี ไอ พี
หรือว่าพี่หมีขี้เกียจครับผม อันฝั่งไหนล่ะ
ทุกวันศุกร์สองทุ่มใช่เริ่ม on air สิบห้าพฤศจิกายนนี้ครับผม ครับ
แล้วก็
ทาง WeTV WeTV ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับ สามารถติดตามได้ทาง WeTV แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี นะครับ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ